เอ้าไปใช้ปวดหัวบ่บัดนี้ เลือกหยังก็บ่ได้ปวดหัวบ่สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อสุขสุขคนเบิดสุขสุบอนสบายดีเด้อยายโอ
โอ้ยบ่ได้บอก
มื้อนี้ก็เป็นมื้อตลาดนัดเนาะเป็นวันพฤหัสตลาดนัดของบ้านโคกใหญ่ คนก็ยังบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้อง
เออสบายดี
สบายดีแม่ค้าเนาะแม่ค้าประจำบ้านโคกว้าวเนาะพี่น้อง น้องสาเนาะน้องสาลงมาตลาดนะพี่น้องบ่อยากเชื่อว่าน้องสาเพิ่นสิลงมาตลาดเนาะพี่น้อง ลงมาซื้อหยังเนาะเพิ่นย่างลงมากับแม่เพิ่นเนาะตอนแรกสาวหลายว่าใส่เพิ่นซ้อนรถนำเนาะแต่ว่าย้านเพิ่นตกรถเนาะพี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นยังครึ่งบ่ค่อยได้เนาะเพิ่นก็มากับแม่กับหลานน้อยโอ้ทางหลานน้อยเพิ่นสบายดีเด้อน้องสาไปซื้อหยังกันน่ะ <laughs> สบายดีเด้อแม่เพิ่นอยากไปซื้อหยังแม่
หาซื้อนั่น
โอ้ซื้อกระโปรงอีกบ่
บ่ซื้อดอกกระโปรงมันบ่มีเนาะ
เมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้มักบ่เมื่อวานนี้
บ่เอาจักโต
โอ้ยเนาะป้าสาวะเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาหยังทางน้องทางแม่เพิ่นก็พาน้องสามาเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินเพิ่นว่าเนาะแต่ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าตลาดทางบ้านเฮานี่มีหยังขายแหน่เนาะเพราะว่าส่วนหลายเป็นหมูเป็นไก่นี่ก็สิมาแม่สองคนหรือสามคนเนาะแม่ค้าแต่ว่าส่วนหลายก็สิมีแต่แม่ค้าบ้านโคกเนาะก็สิมีหมักถั่วหมักแตงนี่ก็สิหลายเนาะพี่น้อง
เบิดเท่านี้แหละ
ทางแม่เพิ่นก็ย่างตามหลังอยู่เนาะว่าทางน้องเพิ่นสิเอาหยังเฮาย่างเบิ่งเพิ่นห่างๆเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิเอาหยังเนาะ
ไปเซนนี่นะนี่นะได้เงิน
ป๊าดหมักถั่วงามขนาดกำเท่าไรหมักถั่วนี่
ห้าพัน
อืมงามขนาดเนาะหมักถั่ว
เด้อ
ถั่วหมักแตงแต่ว่าคนขายเสื้อผ้าก็บ่ค่อยหลายเนาะเพราะว่าน้องสาวก็อยากได้กระโปรงเนาะพี่น้องแต่ว่าต้องพาไปตลาดใหญ่เนาะถ้าเฮาสิซื้อมาให้เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมักแบบใดเนาะพี่น้อง
อ้าวเรากลับ น่ะซิมันชลีก็ได้ ชลีก็ ที่มาของงูทั่วได้ขายดีแค่มาถูกตั้งเลยคือเห็นได้ขาย
เพิ่นก็ย่างมาในเขตคนเหล็ก เขตคนหลากหลายเนาะแต่ก็ เพิ่นก็บ่คนก็บ่ตำเพิ่นดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ฮู้ ทุกคนก็สิบ่ฮู้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ย่างปกติเนาะพี่น้อง อ้าเพิ่นเลือกหยังบัดนี้
จังมาทัน มันแซ่บ เพื่อนบ่ช่วยกันยาใส่ช่วงมาหาเจ้างามเลยครับ
เอาปิ้งไก่บ่น้องสา โอ้ปิ้งเท่าไรแม่
คนนี้กับป้า โอ้ยกดเองมันออก
ทางแม่ก็ได้ซื้อปิ้งไก่ให้น้องสาเนาะ
เนี่ยจะย้ำมันมันรับเดี๋ยวมันรับ
น้องสาขัวมีอะ อ่ะแม่ถือให้เพิ่น
เราบ่อยากว่า โตมากก็ไม่ได้เอาอะไร
จักเพิ่นเพิ่นอยากหยังเนาะ ไปเราไปเรื่อยๆ
ไป
หาก็ได้แต่ปิ้งไก่บ่ ตอนนี้แดดก็กำลังขึ้นเนาะพี่น้อง
ทั่วเด้อ พักเด้อ
เพิ่นก็ค่อยย่างไปเนาะตอนเช้าทั้งน้องสาเพิ่นสิมัก ออกกำลังกายเนาะพี่น้อง ต่างคนก็ต่างทักทายเพิ่นเนาะเพราะว่า
ทันเลยเนาะกะ
เริ่มหันแล้วเนาะ แขกคนเห็นก็ทักทายเพิ่นเนาะเห็นน้องสาลงมาตลาดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเห็นแต่ก่อนก็น้องสาบ่ ไปไสเนาะมีแต่นั่งมีแต่นอน
เข้าตัวเองยังทำเออ
เด้อเพิ่นสิเอาข้าวจี่บ่บัดนี้เนาะ
ไปอยู่เนาะทางเบิ่งเขาว่านั่นก็ลงเลยเนาะ
อืม
ข้าวจี่บ่น้องสา
ทางเบิ่งว่าเพิ่นเอาสิแล้วก็มันลง
เออ อืม
มันลงก็บ่ได้คำได้ใกล้ๆได้บ่ได้ไกลได้
ยังไงอยากได้ยังไง
บ่ได้ฮอดบ่ได้
อืม
เออ
ไหนจะไปสามแสนว่ามึงกี่เพิ่นว่าสิไปแล้วเพิ่นหาโทรศัพท์นะ
เออ
เช้าคำดีว่าจะไปได้
อืม
เป็นเพราะเขา ถึกหลบ
ที่ว่าจะไปงานบ้าน ไปงานบ้านเลย คอยบอกให้ไป
ใจกินข้าวจี่ปาเต้บ่นาง
บ่ได้อยู่น้ำอ้ายน้ำน้องตะกี้ว่าสิไปอยู่น้ำอีแหล่ก็บ่มีงานเออบัดนี้เลยเขาโทรมาเมื่อนั้นเลยว่าอ้ายว่าจะได้ผู้เดียวจักก็ไปพร้อมกันก็ได้เลยเด้อเพิ่นว่าจะได้สองว่าเอาผู้เดียวมันก็ได้ไปแล้วมันจะไป
แม่เพิ่นก็ซื้อข้าวจี่ปาเต้ให้เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นมักหรือบ่
ไป
จักแม่นสิเอาหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
หรือว่าเพิ่นเมื่อกินอยู่เฮือนบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ไป ไป อืม
<laughs> แต่น้องสานี่บ่ฮู้สิกินหรือบ่เนาะ
ให้เราจะ เลิกก็ไปไปมันขึ้นก็ไป สบายมันไปเมื่อไรไปเมื่อไร
ไปย่างไปเอาเอียงนี่ รอไปเรื่อยๆ
ลงรถเด้อ ไปไปก็ไปแต่เช้า สองโมง ไปไปไปจะจน ใจ ใจไปไหนบอก เพราะว่าสบายอยู่
ไปใช่นะ
ไปไสเนาะบัดนี้เบิ่งเสื้อผ้าบ่
โอ๊ยแม่รถยังอ่ะ
โอ้รถรถเล็กน้อย
ไล่เด้อแม่
โอ้ เจ้าบ่ขี่เกียร์เจ้าใหญ่เจ้าเอารถถีบได้เจ้าใหญ่เด้ แซ่บบ่ลูกชิ้นน่ะ ขี่จักรอบอันว่าไซเลอร์วานนี่
รอบหนึ่ง
รอบนะสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดี
ยังบ่ทันหวีผมบ่ อืมหน้าล้างแล้ว เอ้าหน้าก็บ่ล้างลงมาตลาดนี่ อยากน้องสาเพิ่นอยากได้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ้อเพิ่นทางแม่ก็มาพามาซื้อสิ้นหมูเพิ่นก็ซื้อไว้เนาะแนวอยู่แนวกินแต่ว่าถ้าว่าน้องสานี่เพราะว่าบ่ฮู้แล้วว่าเพิ่นมักอีหยังเนาะแต่ทางแม่เพิ่นก็สิซื้อเมื่อไว้เนาะ เพิ่นก็ลงมาหาซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะเพราะว่าตลาดบ้านเฮาก็สิมีประมาณส่ำนี้เนาะ
อ่าเราคนแรกว่ามากันเมื่อป้ากันเนาะ เรานั่งพูดแล้ว เรานั่งนี่นะ จะนั่งแล้วมันส่งคนไหน ค่ะเราบ่ถามเทค เออเราไป
ตลาดตามชนบทก็สิมีประมาณนี้เนาะ บ่อนขายชิ้นหมูชิ้นไก่ก็มีอยู่สองเจ้าเนาะ นอกนั้นก็แม่น บ้านเฮาเองเนาะก็สิมีแต่หมักแตงหมักถั่วหมักหมูผักเนาะ เฮ็ดกับอ๋อซื้อชิ้นหมูเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นตอนกลางเว้นเนาะ
เมื่อหลายครับ
เอาลิปสติกบ่
เออ
ไปเบิ่งกระโปรงไว้ปะถ้าสิมีตัวมักบ่เนาะ เพิ่นชวนแม่เพิ่นไปเบิ่งกระโปรงเนาะพี่เนาะคือมื้อวานนี้ทางสาวหลายกับสว่างเอาไปให้เพิ่นก็บ่มักเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าแนวของน้องสานี่เพิ่นมักในแนวใดเนาะเนาะเพราะว่าแต่ก่อนก็บ่ได้สังเกตเพิ่นเนาะแต่ ตอนที่เพิ่นยังบ่ทันได้ป่วยเนาะ เลือกไหมนาง
บ่มีบ่เงินน้อยนะ
อ่านี่นาทีว่ามาเลือกแตะกอนกับเพิ่นบ่เอาเนาะ <laughs> ว่าย่างนี้แล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะจักแม่นเพิ่นมักแบบใดเนาะ
สบายดีเด้อแม่น้องสา ได้บ่
ต้องพาไปตลาดใหญ่เนาะ เพราะว่าตลาดนี่เพิ่นบ่ค่อยมักถ้าสิซื้อมาให้ก็จักสิแม่นแบบใดเนาะ เพราะว่าถ้าบ่แม่นสไตล์ที่เพิ่นมักเพิ่นก็บ่นุ่งเนาะพี่น้อง อ่ะเลือกเบิ่งดูน้องสา เสื้อแขนยาว
เด้เนาะเพิ่นมักแบบใดเนาะ
<laughs>
เออ สว่างบ่คือสาลายสิเป็นอันคนแรกที่เห็นอันที่น้องสามักนี่เนาะ
เอ้าคนยังบัดนี้ อันนั้นเป็นรถเพิ่นเพิ่นออกเบิดแล้วเครื่องน่ะ
ทาง ทางซ้าย ทางสว่างดินจุดเป็นไข่ เสือผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยไปพูดไปสวนผัก
ไปแล้วเนาะน้องสาเนาะจักแม่นเพิ่นอยากได้อีหยังเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นมื้อตลาดนัดนี่เพิ่นสิลงมาเลาะเนาะ ไปแล้วไปซื้อหนังเข้มบ่บัดนี้
เดี๋ยวแรกเรื่องของ เขา
คือบ่เว้าแน่เนาะถ่าย
จักแม่นเพิ่นสิเอาหยังเนาะเพิ่นก็เดียวเบิ่งแต่บ่เอาหยังสงสัยบ่มีคู่ถูกใจ
ไอ้เรื่องนี้คันเขาบ่ใช่หรือบ่ได้บ่เห็นอีบ่
ก็ได้มันบ่เห็น
ตัดใจบ่นี่คือว่า
มักบ่ <laughs> เพิ่นฮอดบ่เดียวบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ เพิ่นฮอดบ่เดียวเบิ่งได้ถ้าเพิ่นบ่มักนี่
จะได้หยังเนาะบัดนี้
เมื่อบ่บัดนี้บ่ ย่างออกกำลังกายเนาะลบไปลบมา ค่ะช่วงเช้าๆนี่เพิ่นสิมักย่างเนาะน้องสาเนาะตื่นดึกลุกเช้า แต่ว่าช่วงเพิ่นกลับเมื่อจากตลาดนัดกินข้าวกินน้ำกินยาแล้วเพิ่นก็สินอนพักผ่อน ตื่นอีกทีก็ตอนบ่ายโมงหรือสองโมงเนาะ ผู้สาวย่างออกกำลังกาย
การออกกำลังกายเลย แล้วเป็น กาย
ไปไสน้อบัดนี้ อ้าเธอสู่เพิ่นย่าง บ่สรุปแล้วบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นมักอีหยังเนาะย่างลบไปลบมายิ้มหยังน้อบัดนี้ ไปกลับบ่บัดนี้ ไปกลับกลับซะไป
โอ้เอายังไงนี่
ย่างชมวิวอะบ่เอาหยัง
เออ เนี่ยย่างได้เลยละมันเนาะ ฝากน้ำได้แล้วบ่
ได้แล้ว
นี่
สุดยอดนี่ยาไทยนี่
เออ
กินบ่ฮอดอาทิตย์ย่างได้
เจ้าน่ะมาจักสิได้เนาะ ได้ อืม
เขาหันค่าบ่นางเขาบ่ ไป
เมียจันทาเอาแล้ว
ไปไสเขาบ่เขาหันค่าบ่
เออเมื่อไหร่ก็เอาเมื่อไหร่เล่าลูก
อยากได้หยังน้อน้องสา
งามใช่นะ
เลือกเบิ่ง
เกิดบ่
โอ้
เสือ
พ่อค้าก็ไปแนะนำเพิ่นแหน่พ่อค้าก็ สบายดีเด้ออ้าย <laughs>
เอาละแม่แกไปแหละ
ยังบ่มีอันถึกใจเพิ่นเนาะ มีตัวมักอยู่บ่นาง เอาเสื้อในบ่บัดนี้
เจ้าสองพันไหนเนาะ มึงอย่างไรมันน้อยเอาหมด ยังอยู่ได้เฮ้ย ได้รถยังอยู่เลย
บ่มี บ่มีของที่ถึกใจเพิ่นสักอย่างนะพี่น้องเนาะ เพิ่น
เอาจ้องอันเลย
ออกมา
เดียวแต่ บ่ได้ถามน้องชาเนาะมันยังก็น่าใช่เครื่องสำอางมาเนี่ย
อ่าลองถามดูหาเบาหน้าสบายดีเด้อ
สบายดี
อ่าทักทายถามเพิ่นดูหา
รับปากได้แล้วว่าแม่นี่ ได้อยู่ติ โอ้เพิ่นปากได้เลย
อ่ะมันฝากบ่ได้
อันนี้ของน้องของน้องมะนาวมักได้ออันนี้
เจ้าซื้อไปฝากมะนาวบ่
บ่เพิ่นบ่ได้ไปดอก
คือเบิ่ง
โอ้
เสื่อมผมมีผมมีตัวใหญ่มีแต่ตัวน้อย
ถือว่าดีขึ้นหลายเนาะ
ปาดหาเลือกเสื้อเองนะพี่น้อง จักแม่นมักแบบใดเนาะต้องไปตลาดใหญ่เนาะแม่เนาะ แสดงว่าน้องสานี่เป็นคนที่เลือกใส่เสื้อผ้าขนาดเนาะ
ดีขึ้นหลายเดี๋ยวเป็นมื้อนั้นแล้ว
สิพาลงไปตลาดใหญ่แล้ว
เป็นมื้อนั้น
เอาอยู่นี่ฮะบ่มัก
รอให้แข็งแรงกว่านี้ก่อนเนาะ
เออ
อัปเดตนะก่อนทุกบาท
บ่เอา ได้เด้แหละนะได้หยัง
แล้วบ่เฮ็ดของเพิ่นลูกได้จังเอา
ไปพาสาวเมื่อมันสวยแล้วก็ สายนี่เพิ่นสิดีบ่ตรงดอกเนาะค่ะเพิ่น ร้านบ่
สรุปแล้วคือทางน้องเพิ่นนี่บ่ได้หยังเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มักเนาะพี่น้อง ไปเมื่อบ่นะเมื่อเมื่อ เพิ่นบ่เอาหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ทางแม่เพิ่นก็สิได้พาเมื่อ หากินข้าวกินน้ำแหละเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้วเนาะ ถ้าว่าเพิ่นบ่เอาถ้าเฮาสิเอาให้เพิ่นเพิ่นก็คือบ่เอาเนาะน้องสา ก็ ถ้าว่าเฮาซื้อไปฝากไว้ตอนเพิ่นอยู่เรือนแล้วเพิ่นเอาเนาะแต่ว่าให้เพิ่นมาเลือกเอาแบบนี้เนาะเพิ่นก็สิบ่เอาเนาะ ยิ้มหยังเนาะบัดนี้ ไปย่างถ่าปะ ไป
ถ้าเอาอยู่ก็ได้
ย่างถ่าแม่ไป ย่างไป เออระวังล้มเลย
นั่งอยู่มาถึงแต่มันหมอเป็นใกล้กันเลยก็ก็ก็ว่า
ไปย่าง
ยังซื้อคือเก่าอยากสิเว้า เอากระซื้อกับเจ้าของกิน เออตัวไม่ได้กินใครดิ มันว่าเราบ่ต้องซื้อบ่ละ
อยากได้ยังนาง
มีหมากเดียวกูกินอยู่แล้วมันแบบถูกต้องเองว่าสิได้ บ่ต้องซื้อมันเมื่อยก็ได้ว่า มาแต่พันกีบ ซื้อหมักแตง
เพิ่นก็ย่างรอไปเรื่อยๆเนาะ
มันจ้างเขาเจ้าคน พวกอันบ้านนั่นพอดีได้สองตันป่าย ได้กันไล่นะครับตัวนี้ก็บ่ซื้อบ่ โอ้ยให้ได้สองสวนหาก็แล้วสวนใหญ่สวนหนึง
บ่เขาก็เก็บตลาดเขาหรอก มัน
ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้เพิ่นก็สิได้เมื่อแล้วบัดนี้เนาะ
การ
คือใส่เลยด้วย สลานี่กัน
อย่างได้เลยไปตลอด
ตาม
น้องเต้าเอ้ยน้องสาเอ้ยเอาบอกหมู่นี่ น้องสาพาก่อน ระวังรถเด้อรถเด้อ อ่าเอาบอกหมู่มานั่ง คุณคุณคุณมาเบิ่งบอกหมู่อยู่รถคุณไป กูทางสว่างเลือกหมู่ให้เด้ ได้หยังแน่แม่ อ๋อหลายอย่างเนาะ
ชื่อแนวกินไว้
โดย
เวลาเพิ่นลุกขึ้นมาได้บ่มีแนวกินได้
เฮ็ดไว้เรียบร้อยเลยลูกมาหากินเองเนาะ
โดย
เมื่อนี่ก็คือเพิ่นทันได้กินข้าวบ่แม่
ยัง
เมื่อกินข้าวกินยาก็สินอนเนาะ
กินยา ไปเมื่อ
อืม แป๊บหนึงเด้อ นางงูนี่นะนั่งอ่ะ
ใจเด้อ
โดย ไปเมื่อก่อนเด้อเอ้ยยังบ่ทันได้เมื่อดอก ก็ได้ซื้อหมักโมกับ ผัดหมี่ให้น้องสาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แนวอยู่แนวกินเพิ่นมาพอทางสาวลายก็ ก็บ่ฮู้สิซื้อหยังให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายใจขอจบคลิปลงไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี